โครงการทรูปลูกปัญญา โดยฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคม กลุ่มบริษัททรู รวมพลังจิตอาสานำพนักงานทรูปลูกปัญญาส่วนกลาง และพนักงานในพื้นที่ภาคอีสานกว่า 20 คน จัดกิจกรรมทรูอาสาปลูกปัญญา สานพันธกิจ ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ที่โรงเรียนบ้านป่าพยอม จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการทรูปลูกปัญญา โดยได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ ทาสีอาคารเรียน ปรับปรุงและทาสีห้องสมุด ส่งมอบคอมพิวเตอร์จำนวน 4 เครื่อง มอบชุดอุปกรณ์กีฬา ชุดเครื่องนอนชั้นอนุบาล พร้อมบรรยายแนะนำการใช้สื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อการเรียนการสอน ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการ นายสุทัศน์บุญแพง คณะครูโรงเรียนบ้านป่าพยอม ผู้บริหารจากโรงเรียนเครือข่าย 10 โรงเรียน ในโครงการทรูปลูกปัญญา และผู้นำชุมชนร่วมรับฟัง รวมถึงมีการจัดกิจกรรมสันทนาการให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ แจกของรางวัลมากมาย มีน้องๆชั้นอนุบาลถึงป.6 ร่วมกิจกรรมกว่า 90 คน
ทางคณะของทรูก็ได้เข้ามาร่วมในการพัฒนา ในเรื่องของห้องสมุดเรามีสีสันมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่จะเกิดกับลูกหลานนักเรียนของเราในการที่จะได้รับพัฒนาคุณภาพต่อไป
ขอขอบคุณทีมทรูปลูกปัญญาที่มาทำห้องสมุดให้ใหม่แล้วก็สวยงามมากขอบคุณมากค่ะ
หนูรู้สึกดีใจที่มาทำห้องสมุดให้ใหม่ และยังพาเล่นเกมสนุกสนานได้ของรางวัลมากมาย
ผมดีใจมากครับที่ได้ห้องสมุดใหม่ๆ ผมจะ มาอ่านทุกวัน